นี่ก็ใกล้สิ้นเดือนสิงหา ขึ้นเดือนหน้า ก็ วันพระใหญ่หน้าก็เป็นวันพระ10 เพ็งแล้ว เป็นบุญเข้าศาสตร์แล้ว บุญเข้าศาสตร์แต่คนจีนก็ชิกหวยปัว ศาสตร์จีนศาสตร์ บุญเข้าศาสตร์ เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวก็ออกพรรษา วันเวลามันผ่านไป มันแป๊บแป๊บแป๊บมันรวดเร็วมากเลย หมดไปวันหนึ่งหมดไปสัปดาห์หนึ่งหมดไปเดือนหนึ่ง เดี๋ยวก็หมดไปปีหนึ่งแล้ว การหมดของกาลเวลามันไม่ได้หมดเฉพาะกาลเวลา แต่มันกลืนกินเอาชีวิตเอาวัยของเรา ให้เหลือน้อยลงเหลือน้อยลงไปเรื่อย เพราะฉะนั้น เราจะทำอะไรได้ก็ในขณะที่เรายังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ ถ้าหมดลมหายใจเข้าออกแล้วอยากจะทำอะไรมันก็ทำไม่ได้ มันเป็นเวลาเป็นช่วงที่เราจะต้องไปเสวยบุญหรือเสวยบาปที่เราได้ทำไว้ เพราะฉะนั้นการกระทำของพวกเราเนี่ยนะ มีเวลาที่จะทำเนี่ยไม่ได้เยอะเลย ชีวิตหนึ่งมันชั่วประเดี๋ยวประดาว ยิ่งของเราในขณะนี้มันหมดไปแล้วเท่าไหร่ มันหมดไปแล้วครึ่งหนึ่งข้อหนึ่ง มันเหลือเวลาที่จะให้เราทำอะไรได้ ชั่วสั้นๆเท่านั้นเอง แล้วเราจะปล่อยเวลาให้มันผ่านไปโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรให้เป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อตนเองต่อ ครอบครัวต่อสังคมเราของเราเลยเด้อ มาพิจารณาดูถ้าเป็นอย่างนั้นชีวิตเป็นโมฆะชีวิตสูญเปล่าอย่างยิ่ง การเกิดมาเป็นมนุษย์มันไม่ใช่ของง่าย ไอ้ที่ไม่มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเกิดไปเป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอะไรต่ออะไรเยอะแยะจนนับไม่ได้ แต่มาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันนิดเดียว แล้วแม้เกิดมาเป็นมนุษย์ เขาไม่มีโอกาสมาพบพระพุทธศาสนาอย่างเราเราท่านอีกเยอะแยะมากมาย มากกว่าพวกเราที่อีกแต่พวกเรามีโอกาสเกิดขึ้นมาพบพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาที่ให้ ความรู้ ให้ความเห็นที่ชัดเจนที่สุดที่ถูกต้องที่สุด ไม่มีลัทธิไหนในโลกนี้ ที่จะให้คำสอนที่ถูกต้องยิ่งกว่า ศาสนาพุทธเรา เพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสอย่างนี้แล้วเราไม่ใฝ่ฟ้าเอาโอกาสเอาประโยชน์ให้มากที่สุด แล้วมาพิจารณาดูว่า โอกาสต่อไปเราจะมีโอกาสอย่างนี้ไหม ภพชาติที่เวียนว่ายตายเกิดเราจะมีโอกาสเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนาหรือในอัตภาพของความเป็นมนุษย์ ครบบริบูรณ์32ประการไม่ใบ้บ้าบอดหนวกพิกลพิการอย่างนี้ มันไม่มีอะไรเป็นหลักประกันเลย เพราะฉะนั้นเราได้ในความสมบูรณ์ในขณะนี้ จึงไม่ควรที่จะปล่อยโอกาสนี้ให้ผ่านไป โดยที่เราไม่ได้รับโอกาสอันประเสริฐอย่างนี้เลย แต่ด้วยความเป็นปุถุชนคนมีกิเลสอย่างเราเราท่านเราก็ไม่ควรตั้งตนอยู่ในความประมาท ถ้าเราตั้งตนอยู่ในความประมาทเนี่ยเราอาจจะเป็นข้าทาสของกิเลสก็ได้ กิเลสมันอาจจะเป็นนายเหนือเราจูงเราไปเป็นเครื่องมือของมัน ถ้ากิเลสสามารถจูงเราไปเป็นเครื่องมือของมันมันจะทำอะไรนอกจากทำชั่วสร้างบาปเท่านั้นแหละ อันนี้มันก็กดถ่วงในชีวิตของเราจมลงจิตใจของเราก็หยาบกระด้างลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าพวกเราไม่ประมาทเรารีบเร่งขวนขวายน้อมนำเอาหลักธรรมหลักวินัยที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้อย่างสมบูรณ์ยิ่งนั้นแหละมาประพฤติปฏิบัติ ขัดเกลาอบรมจิตใจของเรา ด้วยจิตตภาวนาอยู่เสมอ จิตตภาวนานี่แหละจะสร้างหลักใจของเราสร้างจิตสร้างใจของเราให้มีความหนักแน่นมั่นคง จะไม่หวั่นไหวเอ็นเอียงไปกับสิ่งใดที่มากระทบมาสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นกิเลสตัวไหนเถอะไปมันก็ไม่มันแม้มันจะมีกำลังขนาดไหนก็ตามแต่เราก็มีกำลังที่จะต่อต้านมันจะมีกำลังเหนือมัน เมื่อเรามีกำลังเหนือมันแม้เรายังเป็นปุถุชนอยู่ก็ตามเราจะไม่เป็นข้าทาสของกิเลสเลยเพราะเป็นกัลยาณปุถุชนคือปุถุชนคนดีนั่นเอง มีแต่เดินไปในฝ่ายธรรมะ ก็สะสมก็ไปเรื่อยเรื่อยๆจนกระทั่งเต็มอิ่มเมื่อไหร่นั่นแหละประตูมรรคผลนิพพาน เป็นจุดหมายปลายทางของเรา เพราะฉะนั้นพวกเราชีวิตของเราวันคืนล่วงไปล่วงไปถามตัวเองอยู่เสมอว่าบัดนี้เราทำอะไรอยู่ ถ้าเราสามารถถามตัวเองได้นี่เรา ก็จะตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ไอ้วันคืนที่มันล่วงไปล่วงไปพร้อมกลืนกินเอาวัยของเราให้สั้นลงสั้นลงเพราะฉะนั้นในขณะนี้เราทำอะไรอยู่ทำในสิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์หรือไม่ หรือสร้างแต่โทษภัยให้เกิดขึ้นต่อตนเอง เราจะสร้างคุณหรือสร้างโทษเราก็จะเป็นผู้รับ ผลของการกระทำนั้น ทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว เราทำสิ่งใดสิ่งนั้นแหละเป็นสมบัติของเรา เรียกว่ากรรมคือการกระทำนี่แหละจะเป็นผู้ดลบันดาลให้พวกเรา ได้ดิบได้ดีหรือได้ทุกข์ได้โศกอะไรก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเพราะฉะนั้นการที่พวกเราเป็นชาวพุทธ โดยเฉพาะเป็นชาวพุทธที่มีครูมีอาจารย์อย่างนี้เราจึงไม่ควรตั้งตนอยู่ในความประมาทตื่นตัวขึ้นมาที่จะรีบเร่งอบรมจิตอบรมใจของเราขัดเกลาจิตใจของเราด้วยจิตภาวนาอยู่อย่างสม่ำเสมอทุกวันทุกวันไป จะได้มากได้น้อยขนาดไหนก็ขอให้ได้ทำเป็นประจำไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปแล้วเราจะสามารถยกจิตยกใจของเราให้สูงเด่นขึ้นมาในเส้นทางแห่งธรรมะนี่แหละจะนำพาชีวิตของพวกเราไปสู่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ